แล้วก็กระดาษที่ปริ้นเทสเมื่อกี้นะครับเอามาดูจะสังเกตว่า โทนสีนะครับก็ ดูแล้วเนี่ย ยังมีออกมาไม่ครบนะครับสีดำก็ยังมีขาด สีแดงก็มีบางส่วนสีเหลืองเนี่ยหายไปเลย แล้วก็สีน้ำเงินก็ไม่เห็นนะครับลักษณะนี้เราควรที่จะทำการ ล้างหัวฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับปรินเตอร์ แอล สามหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งหลังจากบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการอุดตันฉะนั้นเราก็ต้องล้างหัวพิมพ์เพื่อให้เฉดสีออกมาได้ละเอียดอ่อนนะครับซึ่งทำง่ายนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถที่จะ นำเครื่องปรินเตอร์ เสียบกับปลั๊กนะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดหัวพิมพ์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการขั้นตอนเรามาดูกันเลยครับ สำหรับขั้นแรกครับเรามากดที่ปุ่ม power นะครับเพื่อให้ ไฟระบบไฟทำงานนะครับ พอไฟทำงานเสร็จเราก็มากดที่ปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับสามเหลี่ยมตัวนี้ กดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ จนสัญญาณ ที่ปุ่ม power เป็นสี ไฟกระพริบแล้วก็เครื่องก็จะทำงานแล้วก็ปล่อยมือออกนะครับ เราก็จะ ปล่อยให้ระบบเครื่องทำงานอยู่สักพักหนึ่งทำการล้างหัวสีนะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าไฟกระพริบนี้จะหยุด เราถึงจะไปดูเรื่องของขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ล้าง หัวเสร็จแล้วนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยการล้างหัวเนี่ยอาจจะล้างหนึ่งครั้ง ไม่สำเร็จหรือว่าไม่เรียบร้อยเราสามารถที่จะล้าง ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามได้ ส่วนเมื่อล้างทั้งสามครั้งแล้วนะครับถ้าเฉดสีเส้นสีออกมาไม่ ละเอียดอ่อนหรือว่ายังมีเส้นขาดอยู่อันนี้ก็ต้อง ถือปรินเตอร์เราไปหาช่างแล้วล่ะครับแต่ตอนนี้การแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราทำการ ล้างหัวสีนะครับ ให้เครื่อง ทำการล้างอัตโนมัติตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะบอกวิธีการขั้นตอนในการ test print นะครับเพื่อที่จะดูเฉดสีที่ออกมาว่าหลังจากที่เราทำการ ล้างหัวสีแล้วเนี่ย สามารถที่จะ ใช้ได้เป็นปกติหรือไม่นะครับ เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีการนี้ก็เหมาะสำหรับ การทำความสะอาดนะครับสำหรับ ล้างหัวสี แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับสามารถทำได้ที่บ้านเลย โดยไม่ต้องต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ยากนะครับ หลังจากที่ ระบบทำความสะอาดหัวสีเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตเห็นปุ่ม power ตัวนี้ครับ ไม่มีไฟกระพริบแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากปิดสวิตช์เสร็จ เราจะทำการ test เพื่อปริ้นดูว่าสีที่ เราทำการล้างหัวสีเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ วิธีการก็ใช้มือนะครับ กดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ พร้อมๆกับกดปุ่ม power พร้อมกันนะครับ แล้วกดค้างไว้นะครับ ปล่อยให้เครื่องทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับ กรณีที่เราเทสแล้วหัวสีที่ออกมาเนี่ย ไม่เป็นที่พึงพอใจนะครับ ก็สีอาจจะออกมาไม่ครบ เราก็ทำการ เทส เพื่อให้เครื่องทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยกดปุ่ม ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ค้างไว้ ให้ไฟ power ตรงนี้นะครับกระพริบจนกว่าเครื่องจะหยุดทำงาน ทำอีกสักสองรอบนะครับ แต่ถ้าไม่ดีก็ค่อยยกไปหาช่าง ให้ช่างดูต่อไปนะครับ กดตรงปุ่มนี้นะครับ สองปุ่มพร้อมกัน เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดึงกระดาษเห็นไหมครับ เริ่มดึงกระดาษมาแล้ว หลังจากเครื่อง ทำการล้างหัวสีเสร็จนะครับ ก็จะทำการปริ้นเทสดูว่าสีที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่ะ แล้วก็กระดาษที่ปริ้นเทสเมื่อกี้นะครับเอามาดูจะสังเกตว่า โทนสีนะครับก็ ดูแล้วเนี่ย ยังมีออกมาไม่ครบนะครับ สีดำก็ยังมีขาด สีแดงก็มีบางส่วน สีเหลืองเนี่ยหายไปเลย แล้วก็สีน้ำเงินก็ไม่เห็นนะครับ ลักษณะนี้เราควรที่จะทำการ ล้างหัวฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าล้างแล้วไม่ สามารถที่จะมีสีออกมาครบตามเฉดสี สีดำสีแดง สีน้ำเงินสีเหลืองเนี่ย เราคงจะต้องเอาไปให้กับช่างแล้วล่ะครับ แต่ทีนี้เรามาเทสอีกครั้งหนึ่งครับ ครับหลังจากที่เรา ล้างหัวหมึกพิมพ์นะครับ สองสามรอบ เราก็มาดูหลังจาก ล้างเสร็จเราก็มา test print นะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่า เราคงจะต้องเข้าไปหา ช่างแล้วล่ะนะครับ ก็ เป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางบั้งไฟแสนชาแนลนะครับ ขอบคุณมากครับ